ผมชื่อนายอนุชาบุญสดครับ ชื่อน้องบอสครับ
ครับ
ผมเป็นคนบุรีรัมย์ครับ <laughs> ก็
อ่า
เริ่มเรียนดนตรีไทยก็ตอนประมาณม.1ฮะ
ฮะ
ก็เริ่มเรียนจากกลองแขกก่อนครับกลองแขกแล้วก็เริ่มขยับไปเรียนระนาดเอกครับ
อืม
ก็ผมรู้สึกสนใจดนตรีไทยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันดูวิเศษมากครับ
อืม
ครับดูน่าสนใจ เป็นดนตรีไทยที่เราแบบว่าสามารถเจอได้ในชีวิตประจำวันนะอย่างเช่นว่าคือตัวผมเป็นคนบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ เวลามีงานพิธีกรรมหรือว่ามีงานที่เกี่ยวข้องกับ ไม่ว่าจะเป็นงานแบบมงคล งานอวมงคลอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็จะพบได้ง่ายๆครับ
อืม
ยิ่งบุรีรัมย์เนี่ยฮะก็จะเป็นวงที่เป็นเหมือนกับวงปี่พาทย์พื้นบ้านอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเห็นจะค่อนข้างที่จะ ในสังคมฮะจะเจอได้ง่าย รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันค่อนข้างท้าทายเหมือนกันครับ เวลาครั้งแรกที่ได้จับเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นครั้งแรกที่ได้จับเครื่องดนตรีฮะมันเป็นครั้งแรกที่เราได้ลองตีลงไปแล้ว
อืม
มันเป็นเสียงที่เรา ทำมันขึ้นมาเองฮะ
อืม
ก็ ค่อนข้างรู้สึก ดีใจเหมือนกันนะแบบ รู้สึก ว้าวครับแล้วก็พอเริ่มเล่นไปเงี้ยมันก็จะมีอะไรใหม่ๆที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าทึ่งฮะแล้วก็
อืม
มันเป็นสิ่งที่น่าจะค้นหาต่อไปเรื่อยๆ การที่ผมได้เล่นระนาดเอกครับก็มาจากการที่คุณครูเป็นคนเลือกเครื่องมือให้ครับ
อืม
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบต้องเริ่มฝึกระนาดเอกครับแล้วก็เราก็ฝึกจากขั้นพื้นฐานนะ
อืม
ก็ตั้งแต่เริ่มตีระนาดคู่แปดเลยครับแล้วก็เริ่มฝึกจนไปถึงเพลงขั้นพื้นฐานครับแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆครับเป็นก็จะมีขั้นๆไปก็จะเป็นการตีเป็นคู่ครับ
อืม อืม
ก็จะเป็นนับตั้งแต่ลูก สมมุติว่าเราจะตีลูกที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นลูกที่หนึ่งแล้วก็นับไปอีกแปดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ตีลงไปพร้อมกันการฝึกระนาดครับก็ค่อนข้างท้าทายครับเพราะว่ามันจะต้องฝึกทั้งเรื่องสมองแล้วก็ฝึกทั้งเรื่องกำลังครับ
อ่า อ๋อ
ก็
อืม
กำลังเนี่ย ค่อนข้างจะสำคัญนะเพราะว่าถ้าคนระนาดไม่มีกำลังก็จะ ตีไม่ได้ดีจะเป็นกำลังแขนครับ กำลังแขนที่ว่าเขาก็จะใช้คำว่าการไล่ระนาดอะไรเงี้ยนะตีแบบว่ามันก็จะมีวิธีการไล่หลายๆแบบนะครับก็ทั้งไล่
อืม อืม
เป็นไล่ฉาก ก็ตีทั้งแขนนะตีให้มือเท่าๆกันนะ
อืม อืม
ก็ตีจนกว่า
อืม
อันนี้ก็คุณครูถาวรศรีผ่องก็แนะนำมา
อืม
บอกว่าตีตีจนกว่าเหงื่อจะออกฮะ
อืม
ตีไปสักพักใหญ่เลยฮะตีตีเป็นคู่แปดไประนาดเอกครับก็เป็นเครื่องดนตรีไทยที่เป็นประเภทเครื่องตีครับก็จะเป็นหน้าที่ก็จะเป็น
อืม
เป็นพระเอกของวงครับเป็นผู้นำของวงครับและความเป็นผู้นำของระนาดเอกครับก็จะมีความหลากหลายฮะก็จะเป็นในเรื่องของ การพาออกเพลงหรือว่าจะขึ้นเพลงจะจบเพลงอะไรเงี้ยระนาดจะเป็นคน มีบทบาทในเรื่องนี้เริ่มแรกเลยนะครับระนาดเอกก็จะเป็นคุณครูศิวโรจน์วงศ์หิรัญกุลครับ ก็เริ่มแรกเลยครับคุณครูก็จับให้ไล่ฉากครับก็ไล่ เหมือนเป็นชั่วโมงกันนะครับเท่าที่จำได้ครับก็ครูจะให้ไล่อยู่หน้ากระจกครับเหมือนก็นั่งไล่อยู่แล้วก็ให้ดูท่าทางวิธีการจับไม้แล้วก็มือให้ลงพร้อมกันครับคุณครูก็ให้สังเกต ให้นั่งตีเป็นชั่วโมงเลยครับค่อนข้างท้าทายครับแล้วก็เป็นสิ่งที่วัดใจเหมือนกันครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นดนตรีครั้งแรกครับเพราะว่า ตีฉากนี่มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานแล้วก็ อาจจะพูดได้ว่ามันค่อนข้างจะน่าเบื่อนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะแล้วก็มันก็ค่อนข้างเหนื่อยด้วยครับเพราะมันตีเนี่ยใช้ทั้งแขน ก็ผมรู้สึกว่าการที่ผมได้เข้าประกวดในเวทีศรทองครับก็เป็นโอกาสในการที่จะทำให้ผมได้พัฒนาฝีมือตัวเองนะครับ ก็ โจทย์ศรทองในแต่ละปีนี่ก็ค่อนข้างท้าทายเหมือนกันครับก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากขึ้นครับ ถ้าเป็นปีแรกๆก็เหมือนจะเป็นเพลง เหมือนจะเป็นลูกวอนแม่แล้วก็จะมีเพลงดอกไม้ไทรก็จะมีเพลง ซีเหลเมาอะไรเงี้ยฮะก็ค่อนข้างเป็นเพลงที่ เราไม่ค่อยได้จะเจอกันง่ายๆครับสำหรับคนที่ เริ่มเรียนใหม่ๆครับก็เป็นเพลงราโคครับเป็นเพลงอัตราจังหวะ2ชั้นครับเป็นเพลงที่เป็นเพลงทางพื้นครับก็ระนาดเอกก็จะตีเก็บครับทั้งเพลง ครับก็เป็นเพลงที่มีแนวที่ฟังสบายๆ การประกวดครั้งนี้ก็ผมรู้สึกว่าผม ได้รับอะไรใหม่ๆครับทั้งความรู้ใหม่ๆแล้วก็การได้เรียนเทคนิคใหม่ๆครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคการจำเพลงหรือว่าเทคนิคในเรื่องของการบรรเลงด้วยครับผมก็มีโอกาสได้สอนน้องๆครับที่โรงเรียนเก่าครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยจะมาแข่งในปีหน้าครับก็ได้มีโอกาสเอาประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่ได้รับในปีนี้ครับก็ไป ถ่ายทอดให้น้องๆครับเพื่อที่จะมาประกวดในรอบถัดไปครับดนตรีไทยในปัจจุบันนะครับผมก็ค่อนข้างรู้สึกว่าก็ยังเป็นดนตรีที่ เราหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันโบราณคร่ำครึนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าในมุมของคนที่เข้ามาในวงการแล้วฮะ ผมก็จะรู้สึกว่าดนตรีไทยเนี่ยมัน คงจะไม่ได้หายไปไหนแน่นอนฮะเพราะว่ามีคนเล่นดนตรีไทยเยอะมากครับถ้าเข้ามาในวงการดนตรีไทยจริงๆครับก็จะเห็นว่า เครื่องดนตรีไทยแทบผลิตจะแทบไม่พออยู่แล้วครับดนตรีไทยมันมีความ อมตะ <laughs> ครับเพราะผมรู้สึกว่ามันมีความน่าค้นหาแล้วก็มีความ วิเศษในตัวมันเองครับถ้าเข้ามาเล่นก็จะรู้สึกได้ว่ามันสนุกมากๆครับ ในอนาคตเนี่ยคงจะมีดนตรีไทยร่วมสมัยมากขึ้นครับก็จะเป็นการเอาของไทยเดิมเนี่ยครับที่เป็นของที่มีตั้งแต่โบราณมา ก็เอามาประยุกต์ให้เป็นเพลงที่ร่วมสมัยทำให้ คนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นครับครับผมก็มองไว้ว่าถ้าอนาคตเนี่ยครับผม พอจบไปแล้วเนี่ยฮะก็จะเอาความรู้ที่ได้จากคุณครูไปต่อยอดไป สืบสานให้กับคนรุ่นหลังครับเพื่อที่จะได้สืบสานดนตรีไทยกันต่อไปครับ